สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม XobazJr กับเกม Line Ranger กันอีกครั้งนะครับห่างหายกันไปนานสำหรับช่วง 1 วันกับเกม Line Ranger นะครับผมอย่างที่ทราบกันว่าผมก็ เขาเรียกว่าตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะ live stream แต่ว่าช่วงหลังๆ คือติดเรียนมากนะครับ ก็เลยเปลี่ยนไปเป็นไลฟ์วันหยุดแทนนะครับ ก็อยากให้รู้กันไว้เนาะผมไม่ได้ทำตารางอะไรออกมานะครับ อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้เองนะว่าผมไลฟ์แค่วันเสาร์กับวันอาทิตย์วันศุกร์อาจจะแล้วแต่นะครับ ถ้าวันศุกร์ผมเหนื่อยเนี่ย ผมก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับ ไปไลฟ์วันเสาร์กับอาทิตย์นะครับ แต่ว่าวันจันทร์เนี่ย มันจะเป็นวันที่ผมไม่ได้ลงคลิปอะไรท่านผู้ชมน่าจะสังเกตกันนะว่าวันจันทร์ผมไม่ได้ลงคลิปอะไรเลย มันเนื่องจากว่าวันอาทิตย์เนี่ยผม live stream ไปนะครับ มันทำให้ มันไม่มีอะไรทำ นะครับ ไม่มีอะไรจะอัดเกี่ยวกับเกม Ranger ถ้ามีก็คงจะลงแล้วนะครับ แต่ว่าคือเล่น PVP ไปหมดแล้ว ผมทำทุกอย่างไปหมดแล้วอ่ะ ก็เลยไม่รู้ว่าจะทำอะไรดี จะรีวิวเกมเนี่ย แต่ว่าเกมที่ผมจะหามารีวิวเนี่ย มันไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจก็เลย ยังแบบขอรอไอเกม Genshin Impact นั้นก่อนละกันที่ผมเคยพูดเอาไว้ในไอช่วงรีวิวเกม Honkai Impact อะว่าผมจะเล่นเกมนั้นนะครับ ก็รอวันที่ 28 นะครับ เดี๋ยวมีรีวิวแน่นอนนะ แต่ว่าวันนี้นะครับ เรามานอกเรื่องแค่นี้พอ เดี๋ยวมาเล่น LineRangers กันดีกว่านะครับ1วันกับเกม LineRangers ทำอะไรดีวะครับ เรามาดูแล้วก็มาเช็คกันดีกว่าว่าสุสานฟาโรห์โอ้โห แตกไอสัตว์อด โอ้โห อด อด โอ้ยยังดีอะฮะอย่างน้อยมันก็มีมันอย่างน้อยมันก็เป็นเกียร์6ดาวอะ คือช่วงนี้ผมเป็นหัวกิวใช่ไหมแต่ผมก็ไม่ได้ตีกิวเลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะตีได้ตามสบายนะครับ ผมไม่ได้ หวงอะไรขนาดนั้นนะเพราะว่าอย่างที่ผมบอกนะว่าตอนแรกๆเนี่ยผมหวงมากนะตอนแรกๆผมก็บอกอยู่ว่าให้แบ่งๆกันนะแต่ว่าหลังๆเนี่ยคือผมแบบรู้สึกว่าเอ้ยผมไม่อยากได้แล้วก็ใครจะเอาก็เอาไปแต่ว่าคือผมก็กลัวว่าคนในกิลผมเนี่ยทั้งหมดกี่คนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันเนี่ยนะครับจะไม่ได้ตีกันซึ่งคนที่ตีเนี่ยมีแค่เนี่ย2คนอย่างเงี้ยแต่คนในกิลผมมีจำนวนที่เยอะนะฮะ จำนวนไม่ได้เยอะมากหรอกไม่ถึง100นะประมาณ50คน30คนประมาณนั้นอะ ไออีก20กว่าคนเนี่ยไอ27 28คนเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่ได้ตีนะครับ ก็เลยแบบอาจจะต้องแบบว่าคือ ถ้าเหลือไว้ได้ก็เหลือนะครับผมไม่ใช่ตีคนเดียวนะแต่ว่าอันนี้ก็แล้วแต่ผมไม่ได้บังคับไงเพราะผมไม่ได้ไปเดือดไปร้อนอะไรนะครับผมไม่ค่อยได้มาตีกิลไม่ได้ค่อยเล่นเกมนี้สักเท่าไหร่อยู่แล้วนะแต่ว่าเป็นเกมหลักในช่องนะแต่ผมไม่ค่อยเล่นเกมนี้ อย่างที่บอกไปว่าผม มีปัญหากับเกมนี้มากนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ID ที่หายไป แล้วหลังๆผมก็เริ่มหมดไฟกับเกมนี้เพราะดราม่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเลอะเทอะชิบหายเลย แต่พอดราม่ามันซาลงเนี่ยผมก็รู้สึกว่าก็เขาคงจะ ต้องจำไปเป็นบทเรียนนะครับถ้าครั้งหน้ามีอีกก็คงต้องเลิกเล่นนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังเล่นอยู่ปกตินะจ๊ะมานะครับเรามาเล่นแรงกันดีกว่านะครับ ผมอาจจะไหวก็ได้นะนี่เขามีทีมคล้ายๆผมเลยนะแต่ผมไม่มีตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ไม่มีไอ้นี่มีแต่ไม่ใช้นะครับเพราะว่าที่จริงก็มีกบแต่ผมจะไปอัพโคนี่นะไม่แน่ว่าพรุ่งนี้ผมน่าจะรีวิวตัวโคนี่เลยนะครับตัวที่ผมเพิ่งสุ่มได้นะครับ ก็เป็นกาชาฟรีนะครับผมก็รู้สึกโอเคคุ้มละนะครับ กาชาฟรีได้ตัวเห็ดพิษกับตัวโคนี่มัธยมมานะฮะ ก็รู้สึกว่าคุ้มแล้วนะครับผมว่าคุ้มแล้วนะ คือรู้สึกว่าแค่นี้ก็พอละนะครับได้2ตัวนี้มานะครับที่จริงก็ได้แค่ตัวเดียวก็พอแล้วล่ะ รู้สึกว่าผมที่จริงไม่ต้องกดแชร์ไม่ต้องกดอมตะก็ได้แต่กดไปเถอะนะ เดี๋ยวจะหาว่าเรา ไปกวนส้นตีนเขานะ โอเคชนะได้แบบชิวๆนะครับทีมนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ไอ้แล้วก็เพิ่งสังเกตว่าทีมป้องกันเอาตัวอะไรมายืนก็ไม่รู้ เอาเจมเข้าไปนะครับ ไม่มีอะไรแล้วเนาะ3ตัว มีอีกปะเอามีตัวพีโก้ด้วยนะ อ๋อ ประมาณนี้ละกันโอเค มากันต่อ โอ้ยโห ที่เหมือนจะไหวแต่ก็ไม่ไหวฮะดูจากทรง ทีมนี้โอ้โหน่าจะพอไหวแหละน่าจะไปวัดไปวากับเขาได้เนาะ โอเคได้นะครับมา ปล่อยตัวออกไป โหไวมากอ่ะเพื่อน กดอมตะไวมากอ่ะ พี่แกกดแช่ไวไงเราก็ต้องกดอมตะนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวทีมหายหมดนะครับเกมพลิก อุ้ยชิลมากอ่ะ นะครับชิลมากชิลมาก คือ ฮิตากิก็มีรถแร่ด้วยนะครับปล่อยไวกว่าเดิมเยอะนะครับ ก็เลยรู้สึกว่า สบายใจละนะครับ ฮิตากิ skill พี่แกก็โกงนะ ถ้าได้ยินเสียงแม่ต้องขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้เตรียมกับแม่ด้วยว่าจะมาอัดคลิปนะอุ้ยโอ้โหไม่น่ามือบอลไปกดขีปนาวุธเลย โอเค แต่ก็ได้อยู่ อะไรคุณมีฮิตากิผมก็มีฮิตากิเหมือนกันนะโธ่ ใช้ combo กับเบเรียวดัตดีเหมือนกันนะครับ คือมันทั้งผลักกระเด็นแล้วก็มีทั้ง stun ไง stun ล้างอมตะใช่ไหมแล้วก็ ผลักกระเด็นไปอีกนะครับซึ่งผลักกระเด็นมันไม่ทะลุอมตะอยู่แล้วไงถ้ามีตัวมา combo กับมันเนี่ยก็จะใช้งานได้นะครับโอเคนะครับมา หาทีมตีกัน โอ้โห มันมี2ตัวเลยเว้ย สุดจังวะ โอ้โหนี่โหดไป <laughs> ตัวเขาเยอะเกิน ไหวไหมเนี่ย เหมือนจะไม่ไหวนะครับแต่เราก็ต้อง ดูนะเพราะ ranger เขาเนี่ย ใช้แร่เยอะนะครับหลายตัวเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวพวกนี้อาจจะไม่ต้องไปกังวลมากอาจจะไหวก็ได้นะครับมาลองดูนะครับเขามีตัว damage เยอะนะครับ ต้องระวังด้วยนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเราก็มีเหมือนกันนะครับตัว damage แต่เราไม่ได้มี เขาเรียกว่าตัว buff อะ คือเรามีตัว buff แหละแต่ว่าไอตัว buff ไอตัว ตีพื้นที่เนี่ยมันไปยืนข้างหลังไง มันก็เลยทำให้แบบว่า มีก็เหมือนไม่มีนะครับ <laughs> มันไปยืนข้างหลังไงแต่ดารุมะก็โดนนะ ดารุมะโดนก็ถือว่าแค่นี้ก็พอแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมลงคลิป เอาไว้นะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยที่ผมลงคลิปก็คือคลิปนี้แหละนะครับผมไปเรียนรอดอนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครมาตอบมาอ่านไม่ใช่ดิมาไอเขาเรียกอะไรวะมาคอมเมนต์เนี่ยแล้วผมไม่ได้อ่านต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีติดเรียนรอดอด้วยนะครับ กลับบ้านมาก็นอนแล้วไง นะมันเหนื่อยมากครับคือมันไม่ใช่เหนื่อยไปเรียนนะมันเหนื่อยกลับบ้านนะผมรถแม่งสายไปสายมาจะอ้วก นะครับคือรถมันไม่ใช่ทางขรุขระนะแต่ว่าคือเข้าใจคำว่ารถสูงป่ะ เวลารถสูงอ่ะ ไอ้ข้างบนนะมันจะสายไปสายมาเว้ยเวลาเลี้ยวอะไรเงี้ยหรือเวลาเราเวลาเขาเลี้ยวอ่ะนะครับ รถมันก็จะเอียงอ่ะเอียงไปเอียงมานะครับคือจะอ้วกครับ <laughs> จะอ้วกครับแล้วใครนั่งหลังนะโอ้โหตายห่าพอดีนะฮะ โอเค โห มีแซนกีฟด้วยนะ ตัวสตันผมยังไม่มีตัวแก้ทางชุนลีนะเพราะฉะนั้นข้ามไปก่อน โห เหมือนจะไหวนะแต่กลัวนะครับ กลัวเขามีเกียร์7ดาวเราสู้ไม่ได้นะ ท่านผู้ชมว่าไหวไหม พัชรพลนะคนไทยไม่ตีเดียว <laughs> ตีคนไทยเยอะเกินก็ไม่ดีนะ ไทยกะแม็กด้วย คนไทยอีกแล้วโอ้โหอยากตีมากแต่คนไทยอ่ะ คนไทยอีกแล้วแล้วทำไมเจอแต่คนชื่อพอพานนำหน้าวะ เนี่ยอันนี้ก็ปีพอพานเหมือนกันเนี่ยสุพัฒน์แล้วคนไทยเยอะจังเลย โอ้โหแต่ผมต้องตีคนไทยจริงๆแล้วนะครับผมนะฮะไม่มีทีมตีแล้วมีแต่คนไทยฮะไม่งั้นถ้าเลื่อนอย่างนี้คงจะชั่วโมงนึงอะโอเคมากันต่อครับ ลุยโลดเพื่อนอ่ะตัวสกัดกั้นไม่ต้องปล่อยนะครับเลอะเทอะ เนี่ยผมเหลือแค่เอาโคนี่มายืนคราวนี้ก็น่าจะ buff อมตะได้ทั่วถึงแล้วนะครับเพราะว่าคือเวลาปล่อย Ranger เนี่ยไอตัวทีม B ผมอะไม่มีตัว buff อมตะไงเวลามันเดินออกมาเงี้ยมันก็อาจจะตายก่อนจะถึงก็ได้นะครับหมายถึงว่าถึงตำแหน่งมันอะ แต่พอมีตัวอมตะเนี่ยก็อาจจะทำให้ buff อมตะถี่ขึ้นนะครับโหดขึ้น โอเค ตอนนี้ผมก็ปล่อยดัดออกมารัวๆนะครับ ฝั่งนู้นเขามีคิงนะครับ ตัวป่วนนะครับเราก็มีเหมือนกันนะครับ เราก็ป่วนเขาเหมือนกันนะ เห็นไหม ตัวดีครับ มีผักกระเด็นทั้งสองตัว นะครับเราไม่กลัวอะไรอยู่แล้วนะ เนี่ยพอเรามีองค์ประกอบทีมดีๆมันก็เล่นได้นะครับหลังๆผมก็เริ่มแบบ รู้สึกชิวๆละเล่น PVP ก็ยืนทองหนึ่งสบายๆครับแต่ยังไปเพชรไม่ได้นะ มีปัญหานิดหน่อยครับ มันคนมันโหดคนโหดๆอ่ะมันเยอะเกินนะครับแล้วผมตีไม่ไหวไง บางทีแบบตัวธรรมดาเลยแต่เกียร์แน่นๆอย่างเงี้ยผมตีไม่ไหวนะ ผมตีไม่ไหวจริงๆอะโอเคเราปล่อย โอ้ยดีนะปล่อยตัวมาทันนะครับไม่งั้นแตกหมู่แน่ โอ้นะครับ no item นะรอบนี้ตีคนไทยนะครับต้องขออภัยด้วยนะคุณนนท์นะครับ ใช่ไหมคุณนนท์เนาะต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็ตีคนไทยมาเยอะแหละนะครับ ส่วนใหญ่ผมก็ตีคนไทยหมดนะเพราะมันไม่มีทีมให้ตีจริงๆฮะต้องขอโทษด้วยนะ คือไม่ได้เหมือนกับ ID เก่าที่ผมจะเลือกทีมตีได้ไง อีก2ตานะครับมาเลือกทีมกันดีกว่าอันนี้ทีมเขาดูเหมือนจะตีไหวนะแต่เจมเนี่ยผมโคตรเกลียดเลยครับช่างมันแล้วกันตัวพลิกเกม นะครับ unit บินเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไอ้มูลผีจีนเนี่ยมันจะใช้งานได้ดีไหม ไปกันเลยนะครับมูลผีจีนปล่อยมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะปล่อยแค่แมวเดี๋ยวปล่อยทีม B ด้วย ตอนแรกจะปล่อยแค่ทีม A เดียวแต่ไม่ได้ เราต้องปล่อยให้หมด นะครับ อาจจะซวยได้นะ มูลผีจีนนี่อ้าว unit บินเขาล่ะอ๋อมันเดินช้านะโอเคเดินช้าโชคดีไป โอ้ยเดินช้าตรงไหนวะน่ะไม่ใช่แล้ว <laughs> ไม่ได้เดินช้าแล้ว ชิบหายละ จัดการมันเร็ว โหพัดมาอีก ยังจะแช่มาอีก ปั๊บปูมเรียบร้อย คราวนี้แหละ จัดการมันปล่อยแค่ทีม A ปล่อยแค่ทีม A เดียวแล้วนะครับยังไง ภาคพื้นเนี่ยไหวอยู่แล้วนะ โอเคภาคพื้นไหวอยู่แล้วนะครับ ชิวๆนะครับ ต้องขอโทษอีกครั้งนะครับที่จะเลิกตีคนไทยนั่นเนี่ยอย่างทีมเนี้ยเนี่ยมันก็ไม่มีทีมไม่ตีแล้วอะต้องขอโทษด้วยนะเป็นความผิดผมเองนะครับที่ยัง ยืนอยู่ลีกทองนะครับไม่ไปเพชรสักทีนะ ก็เลยทำให้ต้องตีคนไทยเยอะเป็นพิเศษนะครับต้องขออภัยด้วยนะ มันต้องทำมาหากินครับช่วงนี้ ปกติคือเราจะไม่ตีคนไทยกันเนาะ คือเมื่อก่อนผมก็ตีคนไทยนะไอดีเก่าจริงๆนะผมพูดจริงนะผมไม่คัดเลยนะเว้ยผมก็ตีคนไทยปกติเลยนะเว้ย คือแต่ว่าพอหลังๆอ่ะเราเห็นว่าแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรมีการแบ่งพรรคแบ่งพวกกันอ่ะผมก็รู้สึกว่าแบบกูก็ต้องอยู่ให้เป็นนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวรอผมไอดีนี่โหดๆก่อนนะครับมีตัวดีๆเยอะๆเนี่ย ก็เดี๋ยวจะเลือกทีมตีนะครับตอนนี้ยังเลือกไม่ได้นะทีมยังกระโปกอยู่นะครับ กระหลงโป้งนะครับ ผักกระเด็นปล่อยไปเยอะๆ พัดมาโอเคไหมคิงป่วนได้นะครับป่วนได้ป่วนดีนะครับ โคตรเจ๋งนะครับโอเค คิงพี่แกก็สกัดกั้นเอาไว้ให้นะครับทำให้เราไม่โดนกดหน้าป้อมนะ ไม่งั้นซวยอีกนะครับ โอเคเปิดคูณ2เลย ชนะแน่นอนนะครับ เรียบร้อยครับผมทีมคุณพาสุทนเหรอต้องขอโทษด้วยนะ ตีคนไทยอีกแล้วนะครับ มาแป๊บเดียวนะครับแต่ว่าก็ชิวๆกันไปนะครับตีกิลแล้วก็ PVP นะครับ stage พิเศษคงไม่ได้เล่นให้ดูนะไม่งั้นก็คงจะโอ้ครึ่งชั่วโมงนะครับคลิปนี้นะผมไม่อยากให้มันนานขนาดนั้นนะ งั้นวันนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนนะครับก่อนจะจากลาก็เดี๋ยว spoil คลิปต่อไปหน่อยละกันคลิปต่อไปนะครับที่จะทำนั่นก็คือรีวิว Ranger โคนี่เด็กประถมนั่นเองนะครับหลังจากที่ผมสุ่มได้มาก็ยังไม่ได้หยิบมาใช้เลยนะครับเพราะตอนนี้เกียร์ก็ยังไม่ค่อยมีด้วยเดี๋ยวไปถอดจากตัวอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าผมค่อนข้างจะเห็นแล้วน่าสนใจมากนะครับ คือ เห็นเขาบอกว่ามันถึกใช่ไหมนะครับเราก็จะหยิบมาใช้นะแล้วก็จะใช้ความสามารถ hyper ตรงนี้ด้วยนะครับนี่สกัดกั้นนะครับพายุฝนนะ ผมสนใจแค่ skill นี้ skill เดียวนะครับ skill อะไรของมันเนี่ยไม่ได้สนใจมากนะครับนอกจากอมตะก็คือ skill อะไรก็ไม่ได้อะไรมากนะมันเป็น buff พื้นฐานอยู่แล้วนะครับแต่ว่าที่สำคัญเนี่ยนะครับก็คือไอ้ต้านพายุฝนนี่แหละมันค่อนข้างจะเจ๋งนะ คือ ID เก่าผมก็มีเการี่นะครับต้านพายุฝนเหมือนกันแต่ว่าก็อย่างที่รู้ๆกันว่า ID นั้นมันหายไปแล้วนะครับก็เลยรู้สึกว่าอ่ะ ตัวนี้นะครับน่าจะไปใช้แทนได้นะครับหลังจากที่ ID นั้นมันหายไป งั้นก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับ See you again goodbye ครับผมเจอกันในวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ